ดิวดิวทำไร
เช็คโครงเดโครงเข้าใหม่เต็มเลยนี่นะครับ มี มี พีเซ็กทรงกลางมาประมาณสองร้อยใบ แล้วก็ มีลีดนะครับลีดเข้าประมาณสามร้อยกว่าใบ แล้วก็ข้างในนี้มาดูมาดู ข้างในนี้เป็น อ่าเป็นโครงเนี่ยเนี่ยเป็นคลิกร้อยหกสิบหมดเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ ที่รอคลิกร้อยหกสิบมานะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็ลีดนะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับ ก็ พร้อมทุกทรงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่หมดนะ ที่หมดตอนนี้ก็จะมี พี เซ็ก บางวิเศษ ตอนนี้คือหมดทุกทรงเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ของน่าจะเข้าประมาณ อาทิตย์หน้าแน่นอน เพราะว่าอาทิตย์นี้มามาแค่เป็น พี เซ็ก ทรงต่ำกับทรงกลางครับ แต่ว่า พี เซ็ก ทรงบางพิเศษจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับ โอเคเดี๋ยว ผมขออนุญาตไปเช็คโครงก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักแชทนะครับ หรือว่าถ้าแชทไม่ตอบก็ทักเพจแต่ผมจะทิ้งลิงก์เพจเอาไว้ให้ โอเคเดี๋ยวผมขอไปแยกโครงก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ